สวัสดีค่ะพ่อไสวค่
เออสวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับเออสวัสดี
รับพ่อไสวครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
มื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ช่องพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อไสวค่ะ
อืม
เป็นคลิปแรกเนาะค่ะ
ครับ
ของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
คุณพ่อว่าคุณพ่อฝันนี่คุณพ่อฝันเมื่อไรคะคุณพ่อ
พันเมื่อคืนโอ้ย
ฝันเมื่อคืนเนาะค่ะ
พันคืนว่านนี่
คืนบ้านบ่คะ
อืม อืม
คืนบ้านเนาะค่ะ
คืนว่านนี่
ค่ะ ฝันได้สองคืนเนาะคุณพ่อ
ครับ
อืม
ค่ะ ฝันจังไดเว้าสู่ฟังเลยค่ะ
โอ้ก็ยังว่าพันเห็นเป็ด เป็ดลอยน้ำองลงลงว่าแต่หัวแขทั้งในพุ่นมันมันบ่แม่นแขมันเพิ่นแม่นเป็ดบาดนี่
อืม
มันเห็นข่อยแล้วมันก็พาเจ้าเขามาใส่ไปเด็ดแปดมันปีกมันขวักมาใส่
อืม โอ้ควักลอยใส่เลย
มาหอดเออ มันลอยมามันใกล้ๆเขาก็หักค้อนแล้วเขาก็วี่ใส่มัน มันก็ยังบ่หนีใดมันยังลอยมาหาอยู่ มันหักบ่พอสิจับได้นั่นนะเออเป็ดนั่นลอยหน้าลอยหลังอยู่บ้าจะได้หนอวะพอดีย่างปีนขึ้นไปฮอดอันตีนโพนแล้วก็เลี้ยวเบิ่งบ่เห็นเลยเป็ดบานอย่างนี้มันหนีไปทางไหนบาดนี่
อื มค่ะ ค่ะ
หายไปเลย
หายไปเลย อืม
เป็ดหายไปเลย
อืม เป็ดหนีเลย นี่แหละ เป็ดหน่อยสองโต มันจะเป็นแปดสองก็ได้เด้อ
อืม
จะมันเลขล่างกับบ่จักบ่ฮู้
ค่ะ เป็ดเป็ดตัวใหญ่บ่คุณพ่อ
หรือแปดแปด โอ้ยก็พอดีเป็นบ่าวเป็นสาวนี่ล่ะซ้ำหนึ่งนี่ล่ะ
อืม ครับ
อืมค่ะ
คันบ่ใหญ่แห้งก็บ่น้อยแห้งนะ
เป็นเป็ดบ้านหรือเป็ดป่า
เป็ดป่าเป็ดป่า
เป็นเป็ดป่าเนาะค่ะ
อืม
แปดแปดคุณพ่อให้มากับแปดสองเนาะค่ะ
อืม
แปดแปดแปดสอง
เออนั่นแหละ
ค่ะ
มีเท่านั้นล่ะ
เพราะว่าคุณพ่อฝันสั้นๆแม่นบ่รอบนี้
ฝันสั้นๆซ้ำนี้เลยบ่คุณพ่อ
เออ เท่านี้แหละล่ะบ่ได้พัน
อืม
อืม
ยาวเด้
ก็บ่ต้องตีไปหลายตัวเนาะครับเนาะจับตัวเลขที่คุณพ่อเพิ่นให้มา
เออ
ค่ะ
นี่แหละครับแปดแปดกับแปดสองนี่ล่ะ
เออ เท่านี้แหละสองตัว
ครับ
สองคู่นี่ล่ะ
อืม
คันมันเป็นเป็นไปได้นะ
ครับ
คันว่าน้อยมันพัดว่าน้อยเกิน
สองแปดแปด
ครับ
ไปนะเป็ดน่ะมันใหญ่เติบอยู่เป็ดนั่น
กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นบ่าว
ค่ะ
เออกำลังสิเป็นสาวนี่ล่ะ
ครับ
สามตัวเหรอคะคุณพ่อ สองแปดแปดงามบ่
จังว่าตีล่ะก็งามอยู่นั่นแหละล่ะ
เพราะว่าเป็ดสองตัวเนาะค่ะ
เออ อาจจะเป็นไปได้แหล้วล่ะคันบ่แม่นเลขล่างก็สองตัวน่ะก็แม่นคันสิตีซะสามตัวนั่นก็สองแปดแปดหรือแปดแปดสองนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะมักอยู่แม่นบ่คุณพ่อ
เออในช่วงนี้ล่ะ คิดมากอยู่
ค่ะ
เออ
แปดแปดสองหรือว่าสองแปดแปดนี่ก็
งามงามเลยเป็ดนั่นหัวมันแดงจีคืงเลยเลี้ยวเบิ่ง
อืม สองตัว
อืม
เออ
ย่างกันลองซองเลยว่าซั่น
ลอยเฮียงกันมาเลยได้เดือนนี้
อืม
เฮียงกันมาเลยคือเลขมันสิเป๋าบ่จักว่า
ค่ะ
อืมครับเกียดเป็ดสองตัว
อืมก็บ่
อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะครับเนาะแปดแปดเพราะว่าเป็ด
แน่เนาะคุณพ่อ
อืมนั่นแหละ
สองตัว
ค่ะ คุณพ่อฝัน
ฝันแล้วก็พอดีหูเมื่อขึ้นบ่ฝันเด็กเลยนี่ว่า
สั้นๆซ้ำนี้เลย
เออสั้นๆซ้ำนี่
ครับ
ฝันช่วงเวลาเท่าใดคุณพ่อจำได้บ่
ว่า ประมาณ สิเข้าตีสามนั่นแหละยัง
ครับ
ยังบ่เกินสิบนาทีสามนาทีดอก
อืม ครับ
อื
สิฮอดตีสาม
ม
หูเมื่อขึ้นมา ออกจากเป็ดแล้วก็พอดีหูเมื่อหูเมื่อขึ้นมาก็หูเมื่อเลยนะ
อืมครับ
ค่ะ
เออไปกดเบิ่งโทรศัพท์มันตีสองกว่าๆสิเข้าตีสามนี่ล่ะ
ฝันเห็น ครับ
อืม ค่ะ
คุณพ่อเพิ่นก็ฝันเห็นเป็ดลอยน้ำ
อืม
แต่เก่าเคยฝันบ่แนวนี่คุณพ่อฝันเห็นเป็ดนี่
บ่บ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่เคยฝันเห็นเป็ดจักเทื่อ
อืม
อืม
บ่พันจักเทื่อเห็นเป็ดเห็นอันนี้
ค่ะบ่แน่เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
อาจสิมาเบิ้นก็ได้เนาะค่ะ
เออ
อาจสิมาเป๋าก็ได้ค่ะ
บ่เห็นบ่ชุดนั่นชุดคอยพันว่า เห็นสร้างใหญ่มันเป็นเก่าอีกคือเก่าเนาะ
ค่ะ
ชุดนี้ก็สร้างใหญ่ก็เป็นเก่า
อืม
สร้างนั่นเขาไปจ่ายเอมันชนเนี่ยเขายังจื้อความพันเขาได้อยู่เลย
ครับ
ค่ะ
มันมาแต่พุ่นคอยพันไปสิไปนี่แหละพอดีสิเลี้ยวในทางนะทางเลี้ยว
ค่ะ
มาเลยจุลูอยู่เขาแล่นเขาเงาใหม่บาดนี้มันมันเอาง่วงมันจกหา
ค่ะ
ครับ
จกหาข่อย จะว่าสุดข่อยถือ มันออกหาเก่าหรือเก่าหาดอกสุดนั้นข่อยก็ข่อยก็ได้อยู่
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม เออเก่า มันเก่าเจ็ดบ่หนอ มันเก่าเจ็ดแหละสี่เก่าเจ็ด ด้นเตือไปละเลขบ่มัน
ครับ
ค่ะ
อันนี้ดอก
รอบนี้ฝันเห็นเป็ดสองตัว
เออบ้านเห็นเป็ด
ลอยอยู่ในน้ำน้ำนี่เป็นน้ำเป็นเป็นเป็นสาหรือเป็นเป็นแม่น้ำ
มันเป็นแม่น้ำ
เป็นแม่น้ำใหญ่เลย
อืม
อืม ครับ
เป็ดนั่นสิลอยมาหาคุณพ่อแม่นบ่ตรง
มันลอยมันลอยตั้งหนามาใส่เลยแหละล่ะ
อืม
คอยย่างไปเลาะตีนโพนนอกในป่าขึ้นป่าสูงๆมีแต่ต้นไม้
ครับ
โอ้น้ำมันคือไหลแห้งแท้เพราะว่าเขายืดข้อจอง
ขึ้นพ่นซองเลย
เออเป็ดบาดเป็ดบ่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 มามาเลยเลยอโลดริ้วริ้วริ้วมาเฮียงกันเลย
คู่กันมาเลยลอยคู่กันมาเลย
เออลอยคู่กันมาเลย
อืม
มาฮอดโอ้ยที่แรกว่าแต่มันแขบ่แม่นหัวแขนะนี่ว่า
ค่ะ
มาว่ามันเป็ดบาดนี่เห็นแต่ปีกมันตีน้ำปับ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 มาใส่
โอ้
มาเบิ่งก็ตีเอาเบิ่งว่า
ค่ะ
จับค้อนแหกหักค้อนวิ่งไปใส่แห้งแต่แลนเข้ามาห่วย
อื ม
มาสิเอามือจับ เดมือไปสิแหละมันบ่พอสิได้
ครับ
บ่พอสิถือมันมันก็เลยบ่ได้มัน
ค่ะ
คือจังสิเศร้าถือนี่ก็บ่ถือ
อืมค่ะ
เออ มันคือมันหล่อเฮานี่คิดไปคิดมาบัดนี้เฮาก็เลย บ่ได้ดอกเป็ดนี่ว่ะย่างเบี่ยงๆขึ้นตีนโพนพอดีหูเมื่อขึ้นไป
ครับ โพดนี่โพดใหญ่บ่คุณพ่อ
อืม
บ่บ่มันใหญ่ดอก
ครับ
พอสูงๆส่ำหนึ่งนี่แหละ
เลขคุณพ่อก็แปดแปดเนาะครับเนาะ
อืม
สองแปดแปดค่ะ
สองแปดแปด ครับ
อืมนี่ล่ะ
ค่ะ แล้วก็แปดสองสองแปดแปด
ครับ
เออ
แปดเนาะค่ะ ตัดเลนค่ะ
ตัวเลขตัวเดียวนี่ละ
นั่นล่ะ
ตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
สองแปดแปด
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณพ่อไสวค่ะ
ครับ
อืม
เป็นคลิปแรกเนาะค่ะ ของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
ครับ
นั่นแหละ
เพิ่นกับฝันสั้นๆเนาะค่ะ
อืมบ่ได้ฝันยาวดอก
ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเอาคุณพ่อก็ให้ตัวเลขมาแล้วค่ะ ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อไสวเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เนาะค่ะ
อืม
ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อไสวค่ะพ่อไสวนี่เพิ่นฝันเห็นเป็ดเนาะค่ะสองตัวลอยน้ำคู่กันมาเพิ่นว่าตรงดิ่งมาหาพ่อไสวเลยเพิ่นว่าค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
แล้วพ่อไสวเพิ่นก็ดึกไม้ใส่ให้เป็ดหลบเนาะค่ะ แต่เป็ดบ่หลบค่ะ เป็ดยังลอยตรงดิ่งมาหาพ่อไสวคือเก่าเนาะค่ะ พ่อไสวเพิ่นยื่นมือสิจับเอาก็จับบ่ได้เพิ่นว่า จูวิตจูวางเพิ่นว่าค่ะก็อยู่บ่ไกลจากเพิ่นเพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็ตื่นเนาะค่ะพ่อไสวเพิ่นก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขก็สิมีสามตัวกับสองตัวค่ะ เลขสามตัวสองแปดแปดสองแปดแปดเป็นเลขตีจากฝันค่ะ เป็ดสองตัวเนาะค่ะน้ำสองเพิ่นว่า เป็ดสองตัวตีเป็นแปดแปดเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยได้เลขสามตัวเนาะค่ะ เป็นสองแปดแปดค่ะ ค่ะแล้วก็แปดแปดเป็นเลขตัดเลนเลขตีจากฝันเนาะค่ะแปดแปดเป็ดสองตัวตีเป็นแปดแปดค่ะ เป็ดน้ำแปดเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็เลขตีจากฝันอีกสองตัวเนาะค่ะแปดสองค่ะ เป็ดเป็นแปดเนาะค่ะสองตัวเป็นสองเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้มาเป็นแปดสองเนาะค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะ ตัดกับหมุนค่ะ กันไว้ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อไสวค่ะ ที่เพิ่นฝันได้สองคืนเพิ่นว่าค่ะ แล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภและรางวัลใหญ่กับพ่อไสวเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะว่าแปดกับสามเป็นตัวเดียวกัน อาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ